เจ๊เจ๊เจ๊ ไอ มีมีอะไรให้ดูอ่ะ
นี่ครับตอนวิ่งน้ำมันหมดครับ
น้ำมันหมดครับเจ๊ขอเบิกตังค์ซื้อน้ำมันครับ
น้ำมันแพงนะ
อนุสิทธิ์เนี่ยเหรอ
ใช่
เบื่อชื่อนี้มากเลยนะ
กับปอนเทคกับอเจ็ดเจ็ดมาเนี่ย
โอนสองคน
ไม่เขาคนเดียวเดี๋ยวเขาไปแบ่งค่าน้ำมันกันไงน้ำมันน้ำมันวิ่งมันวิ่งเพิ่งหลายรอบน้ำมัน
หนูว่านี่แบ่งสามคนแน่ๆเบียร์มีเอี่ยวเท่าไหร่
สาม
สามพัน
อืม
สามหมื่นเหรอ สามหมื่นใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่วะสามบาท
สามแสน
สามแสน
ทั้งชีวิตเลย วิ่ง <laughs> วิ่งวิ่งได้ทั้งชีวิตเลยขับได้เยอะเลย
ออกรถได้คันนึงแล้วนะคะน้ำมันเนี่ย
มันจะติดได้ไงมันมีนั้นไปได้
สแกนไม่ผ่านอ่ะ โอ้ยเสียดาย เอาไป โอนผิดหรือโอนถูก
<laughs> ค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
เบียร์แม่งหลอกตังเราทุกวัน ไม่อยากจะบอก
<laughs> อะไร
ทองในมืออ๋อกับคออ๋อเนี่ยใหญ่กว่าของเราอีก เอาไปขายแล้วไปเติมไป เอาโอนเสร็จปุ๊บก็หลังจากนี้เหลือวันละสองร้อยพอนะ ไม่มีเงินละตังหมดใช้ตังเปลือง